อุ๊ย ตาย เตะสะดุด
โอ้ รอรถไฟมานะครับ เพราะว่า
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ตีอยู่ที่ลพบุรีนะคะ อยู่เส้นทางรถไฟลอยน้ำนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่าน ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วก็แวะได้นะคะ ตีขึ้นไม่นานนะคะ ตีขึ้นประมาณสัก 15 นาทีหรือไม่ถึงนะคะ ก็ใครที่ผ่านเข้ามาก็มาแวะชมบรรยากาศที่เขื่อนป่าสักชลทิศ หรือเส้นทางรถไฟลอยน้ำด้วยกันก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นภาพถ่ายทอดสดเลยนะคะทุกคน อุ้ย อย่าเดินไป <laughs> อย่าเดินไปไกลเด้อ <laughs> เดี๋ยวบ่แม่น มันอันสัญญาณ
เพิ่นไปแค่นั้น เพิ่นไปแค่นั้น
สัญญาณเน็ต
เพิ่นไปแค่นั้น กั้นไว้แล้วนะ
นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศไม่ต้องดูหน้าตีเยอะสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ
คลิปนี้จะขอจบเท่านี้นะครับ
นะคะ พามาชมนะคะ พามาชมบรรยากาศที่เขื่อนป่าสักชลทิศนะคะ ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ บรรยากาศดีๆ นะคะ ถึงว่าจะแดดร้อนแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆ เลยนะคะ พัดหวีดๆ นะคะ อีกประมาณสัก 10 นาทีนะคะ อีกประมาณสัก 10 นาทีหรือเลทไปสัก 5 นาทีเป็น 15 นาทีก็ได้นะคะ อีกสักพักหนึ่งรถไฟก็จะมานะคะ รถไฟก็จะมา เดี๋ยวเราชมบรรยากาศรถไฟกันแล้วก็ค่อยกลับนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เลยนะคะ ตอนนี้น้องตีอยู่ที่ลพบุรีนะคะ ทำไมตีไม่เห็นคอมเมนต์วิ่ง <laughs> ตีไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ทุกคน เน็ตมันคือบอกว่าเชื่อมต่อเน็ตใหม่ <laughs> แม่นบ่ นะคะทุกคน ต้องกราบขออภัยที่ตีไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าคอมเมนต์ตีไม่เห็นนะคะ คอมเมนต์ตีไม่เห็น ตีไม่ได้แหละ ไม่เห็นคอมเมนต์วิ่งขึ้นมาเลยนะคะ นะคะ พอดีตีขึ้นผิดลาย <laughs> ตีขึ้นผิดลาย ปกติมันจะเป็นลาย เน็ตไม่เสถียรเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ นะคะ
ขึ้นไลฟ์บ่ได้
นะคะ เน็ตไม่เสถียรเลยค่ะ
200 เมก
เดี๋ยวตีขอลงแล้วตีค่อยขึ้นใหม่นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นยังไงไม่รู้อะ นี่ค่ะทุกคน ต้องขออภัยนะคะ เน็ตไม่ค่อยเสถียรเลยค่ะ เน็ตราคาถูกเดือนละ 200 นะคะ เน็ตไม่ค่อยดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์ด้วย หรือว่าตีปิดกั้นคอมเมนต์หรือเปล่านะคะ เพราะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ตีขึ้นไลฟ์สดนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน เป็นครั้งแรกด้วยที่ตีขึ้นไลฟ์สด โอ้โห แดดร้อนมากเลยค่ะ นะคะ ตีไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะว่ามันเลื่อมตาด้วยนะคะ เดี๋ยวตีขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวตีแก้ไขใหม่ก่อน เพราะว่าอีกประมาณสัก 10 นาที เดี๋ยวรถไฟก็จะมาแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้ตีอยู่ลพบุรีนะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาเล่นได้นะคะ ทุกคน นะคะ ว่าออกจากนี้ไปก็ว่าจะไปพระปรางสามยอดนะคะ ไปเพื่อว่ามีลิงอยู่หั้นเยอะๆนะคะ พอดีตีอยากเห็นลิงนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ เข้ามาแวะชมนะคะ เข้ามาแวะชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่าน เดี๋ยวตีขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ตีไม่รู้ว่าตีไปกดอะไรนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์วิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวตีขอลงก่อนนะคะ เดี๋ยวตีจะขึ้นใหม่นะคะ ทุกคน ต้องขออภัยนะคะ ตีไม่เห็นคอมเมนต์ก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวตีขอลงก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ